ได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม 2567 นะครับ เวลาประมาณบ่าย 2:30นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ น้ำตกผากล้วยไม้นะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ผมเดินมาจากลานกางเต็นท์ผากล้วยไม้นะครับ ก็ระยะทางก็ 1,100 เมตรนะครับ ในการเดินทางมา ก็เป็นน้ำตกอีกแห่งหนึ่งที่ค่อนข้างสวยนะครับ ผม เพิ่งมาน้ำตกครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่าผมเคยมาแล้วนะครับ สรุปผมยังไม่เคยมานะครับ ผมยังไม่เคยเดินทางมาเที่ยวที่น้ำตกผากล้วยไม้แห่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนผมเดินมาเนี่ย ผมเดินมาคนเดียวนะครับ ที่มาจากลานกางเต็นท์ผากล้วยไม้ เมื่อกี้นี้ก็มี นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ เป็นฝรั่ง เข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูนะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตอนแรกตกใจมากนะครับ อันนี้เป็นทีมงานของฝรั่งนะครับ ค่อนข้างจะเยอะมากันหลายคนนะครับ ประมาณ 10-20 คนนะครับเห็นจะได้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศวิว360 องศานะครับ
Ci vediamo poco.
น่าจะมากันเองหรือว่า มาเป็นทัวร์นะครับครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ วนกลับกันแล้วนะครับผม มีผมเป็นคนไทยคนเดียวนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ นอกนั้นเป็นฝรั่งหมดเลยนะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติ ก็มาเป็นกลุ่มใหญ่นะครับ10 กว่าคน ได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะครับ ไปทางไหนเนาะทีนี้ มาฝั่งนี้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ฝรั่งนะครับมา น่าจะมากันเองนะครับ เพราะว่าไม่มีไกด์นำทางมานะครับ ไม่มีไกด์คนไทยนะครับ10 กว่าคนนะครับ เป็นหนุ่มสาวนะครับ ก็เป็นน้ำตกอีกแห่งหนึ่งที่สวยงามนะครับสำหรับน้ำตกผากล้วยไม้ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ โอเคผมจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ผมจะแวะขึ้นไป ถ่ายวิวตรงด้านบนอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมไม่ได้แวะถ่ายนะครับ เขามาจาก น้ำตกเหวสุวัตนะครับ ดูจากเส้นทางที่มาแล้วก็น่าจะเดินกลับ ส่วนเราจะ กลับทางลาน กลางเต็นท์ผากล้วยไม้นะครับ ตรงนี้นะครับแผนที่ น้ำตกเหวสุวัตนะครับ ค่อนข้างจะไกลนะครับถ้าเดินจาก น้ำตกเหวสุวัตมาตรงนี้นะครับ ถ้ามา ลานกลางเต็นท์ผากล้วยไม้จะใกล้กว่านะครับ อันนี้นะครับน้ำตกผากล้วยไม้ เราจะเดินทางกลับนะครับผม เมื่อกี้เจอไกด์คนไทยนะครับพามานะครับ ตอนแรกผมนึกว่า ฝรั่งมากันเองนะครับ เป็นไกด์ นำทางนะครับไกด์คนไทยพามาเที่ยวนะครับ ส่วนเราก็ ตรงทางเดินนี้ก็จะ ชันนิดนึงนะครับตอนลงมา ก็จะง่ายหน่อย ขากลับก็จะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ เป็นระยะทางสั้นๆนะครับ พอเดินไหวนะครับ อันนี้จะเป็นการ ถ่ายคลิปขากลับนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมน่าจะไม่ตัดนะครับก็คือจะเป็นการ วัด เวลาในการเดินทางกลับนะครับว่า ใช้เวลากี่นาทีนะครับ แต่ผมเข้าใจว่าประมาณครึ่งชั่วโมงน่าจะได้นะครับ เดินลงพอไหวนะครับ เดินขึ้นจะเหนื่อยนิดนึง 1,100 เมตรนะครับ ระยะทาง ที่จะเดินกลับ ลานกลางเต็นท์ ผากล้วยไม้ ตรงนี้เป็น ด้านบน ของน้ำตกผากล้วยไม้นะครับ ก็จะมีเชือก ให้ไต่ลงไปนะครับ แต่ผมไม่ลงไปเดินนะครับ ตรงนี้นะครับเชือกที่ขึงไว้ ให้นักท่องเที่ยว เดินไต่ลงไป ข้างล่างนะครับ เพราะตรงนี้เป็น โขดหินขนาดใหญ่นะครับ อันนี้ด้านบนนะครับ ก็สวยใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้ก็จะ เดินทางกลับแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นลานนะครับ ลานม่านน้ำตกอีกแห่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาแวะชม นะครับ ก็จะเป็นลานกว้างๆอย่างนี้นะครับ ลานด้านบนของ น้ำตกผากล้วยไม้นะครับ นี่เป็นลาน อีกแห่งหนึ่งนะครับ เดินทางกันต่อนะครับ อันนี้เป็นเส้นทางขากลับนะครับ ตัวน้ำตกผากล้วยไม้เนี่ย ถ้าเดินมาจากน้ำตก เหวสุวัตเนี่ย น่าจะเป็นการเดินเหนือ ขึ้นเขานะครับ เดินขึ้นเขามาเรื่อยๆเป็นขาขึ้นนะครับ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้น แต่จริงๆถ้าจะให้ ครบถ้วนกระบวนความจริงๆเนี่ย ผมคิดว่าต้องเดินจาก น้ำตกเหวสุวัตนะครับ แล้วก็มาโผล่ที่ ลานกลางเต็นท์ผากล้วยไม้นะครับ จึงจะครบลูปนะครับ ครบลูปครบความ เต็มอิ่มนะครับ ของการชื่นชมน้ำตก ผากล้วยไม้นะครับ เพราะว่าถ้าเดิน จากน้ำตกเหวสุวัตมา แล้วก็เดินกลับนะครับ ก็จะไม่เห็นวิวใน ฝั่งนี้นะครับ ทางนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเดินจาก ลานกลางเต็นท์ ผากล้วยไม้เนี่ย เราก็จะไม่เห็นช่วง ที่เดินขึ้นมาจากฝั่งโน้นเหมือนกันนะครับ ถ้ามีโอกาสผมน่าจะมาเดินอีก สักรอบหนึ่งนะครับ เป็นการเดินจาก เหวสุวัตขึ้นมานะครับ มาที่ลานกลางเต็นท์ผากล้วยไม้นะครับ ต้องหาโอกาส มาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสวยใช้ได้อยู่ ระยะทางเดินก็ ไม่ไกลมากเท่าไหร่ พอไหวนะครับ สำหรับน้ำตกผากล้วยไม้ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นม่านน้ำตกอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่เราแวะถ่ายคลิปตอนแรกนะครับ วันนี้เราเดิน เที่ยวน้ำตกค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับ เริ่มที่น้ำตก ธารรัตนา แล้วก็ มาน้ำตก เหวนรกนะครับ และวันที่3ก็น้ำตก เหวสุวัตนะครับ น้ำตกที่4ก็คือ น้ำตกผากล้วยไม้นะครับ ค่อนข้างจะเหนื่อย ใช้ได้นะครับวันนี้ อันนี้ก็เป็น จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมแวะถ่ายรูปให้ดูตอนแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นน้ำตกที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งนะครับ ด้านบน ทางก็เป็น ส่วนใหญ่เป็นทางลาดนะครับ ที่เดินมาจากลานกลางเต็นท์ ผากล้วยไม้นะครับ เป็นทางลาด มี ขึ้นเขาลงเขานิดหน่อยนะครับ ถือว่าไม่ลำบากเท่าไหร่ ครึ่งชั่วโมงน่าจะเดินถึงนะครับ อันนี้ก็ผ่านมาแล้ว14 นาทีแล้วนะครับ น่าจะไม่มีนักท่องเที่ยวเดินเข้ามาอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผมเดินเข้ามา เพราะว่าเวลามันก็ใกล้จะ บ่าย 2นะครับ ตอนที่ผมเข้ามาบ่ายโมงครึ่งนะครับ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ เดินสะดวกสบายนะครับ ฟังเสียงน้ำตก เป็นการเดินช่วงขากลับนะครับ ถ้าใครจะมาเที่ยวก็แนะนำมาเป็นวัน เสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะว่าเผื่อมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้างนะครับ วันธรรมดาน่าจะไม่มีคนเข้ามานะครับ มีนักท่องเที่ยวเดินเข้ามาเหมือนกันนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะไม่มี น่าจะเข้ามาหลังบ่ายสองนะครับ เพราะตอนนี้ก็บ่ายสองกว่าแล้ว เป็นน้องๆผู้หญิงนะครับเข้ามา3คน นึกว่าจะไม่มี ใครเดินเข้ามาแล้วนะครับ มีน้องๆผู้หญิงเข้ามา3คนเมื่อกี้นะครับ น่าจะเข้ามาหลังบ่าย 2กว่าๆนะครับ แต่ก็มาเป็นกลุ่มนะครับเป็น3คน ก็พอไหวนะครับ จะได้ ดูแลกันได้นะครับ ตอนนี้ก็20นาทีนะครับที่เราเดินทางมา อีกไม่น่าเกิน10นาทีน่าจะถึงนะครับ ผมเดาว่าน่าจะเดินประมาณ30นาทีน่าจะถึงนะครับ นักท่องเที่ยวก็มีมาอีกนะครับ นึกว่า หมดแล้วนะครับ ยังมีเด็กเข้ามาอีกอยู่ เสาร์อาทิตย์นะครับตอนเช้าๆ มาเดินตอนที่เขาเปิดนะครับประมาณ8 โมงเขาก็เปิดนะครับ เปิด8 โมงเช้าปิดตอน บ่าย 2นะครับเวลาเดินขึ้นเนี่ย เช้าๆจะได้ไม่ร้อนนะครับ กินข้าวเสร็จแล้วก็เดิน ได้ไม่เหนื่อยมากนะครับอากาศเย็นๆ ทางเดินโอเคนะครับ นี่สูงชันบ้างนิดหน่อย พอไหวนะครับในการเดิน สภาพทางเดินก็อย่างที่เห็นนะครับ ไหนชอบเดินป่าก็แนะนำนะครับที่นี่ เดินพอได้อยู่ ไม่เหนื่อยมาก แต่ควรจะพกน้ำมาสักนิดนึงนะครับ จะได้ไม่กระหายน้ำ ผมคิดว่าระยะทางมันไม่ไกลมากนะครับ ผมก็เลยไม่ได้พกน้ำเข้ามาด้วย ได้ยิน เสียงรถยนต์แล้วนะครับ น่าจะ อีกไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ก็จะถึง ลานกลางเต็นท์ผากล้วยไม้นะครับ ระยะเวลาในการเดินก็ประมาณ 25 นาทีนะครับ จากตัวน้ำตกมาที่ ลานกลางเต็นท์ผากล้วยไม้นะครับ โดยประมาณนะครับ ถ้าเดินโดยที่เรา ไม่แวะถ่ายรูปนะครับ เดินอย่างเดียวนะครับ ขากลับนะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เราก็ ถึง ลานจอดรถแล้วนะครับ ลานจอดรถ ของ ผากล้วยไม้นะครับ ลานจอดรถน้ำตกผากล้วยไม้ สำหรับคลิปนี้ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะครับ ผมสวัสดีครับ